แม่นลำไปซื้อมันบ่มวน
เอาต่อ มาต่อ
สา
ใจให้แฟน ร้องลำไปทุกทั่วแดน
ก็เจ็บแผลเนี้ยออก
พระเอกหมอลำคอน
พระเอกหมอลำขอนแก่นแฟน
มันต้องขอนแก่นได้บัดนี่เพราะว่ามันแฟน
บอมาล่ำขอนแก่นมันก็ได้มันเป็นทำนอง
หมอลำขอนแก่นมันเป็นทำนองขอนแก่น
เออ
ได้อยู่
ไหม พระเอกหมอลำขอนแก่นแฟนให้แรงใจ จดจำน้ำใจไมตรีเอาแม่
ครับอันนี้ น้ำใจแสนดีจากแฟนใกล้ไกล
แสนดีจากแฟนใกล้ ไกล
เสียงปรบมือคือน้ำทิพย์ฉโลมใจ
เสียงปรบมือคือน้ำทิพย์ฉโลมใจ รอยยิ้มพิมพ์ใจ
รอยยิ้มพิมพ์ใจผมไม่มีวันลืม
แสนปลาบปลื้ม
ปลาบปลื้ม
จนน้ำตาซึมย้ำคือพ่อบางเทือ
แฟนบ้านเหนือยังก่อน
ยังจนเจือแฟนบ้านเหนือบ้านใต้เชียร์อายบ่ปล่อยวางลำรับจ้างแม่นสีเมื่อยปานใดหลายเวทีเคยไปอ้ายผ่านมาหลายวงเลยใหญ่วงดูนะ
ลำรับจ้าง ลายบก อันนี้แต่งเองบ่นี่ อันนี้แต่งเองบ่นี่
เออ แม่นแต่งเอง
อืม
ตอนนั้นกำลังมี
ยายบ้องดู
ตะกี้ก็ร้องได้ปักคักบ่แล้วกูมือก็ลืมแล้วมันโดนแล้วเพราะนักร้องเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะร้องก็เป็นบ้าวพุ่นแหม
แพน เว้าคำกะเถ่าสองคำกะเถ่า
สมัยเพิ่นยืนอยู่หลังรถบัสระเบียบเพิ่นก็เป็นบ้าวเพิ่นก็ลง
เอ้ย
บ่ล่ะอืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ไสบู
บิ๊กใช่พะนะครับว่า
ตะกี้บิ๊กชัย
เป็นไงบ้าง บิ๊กลิใช่ปะนะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใดแต่งให้ก่อน
แต่งเองเลยนะวง
แต่งเอง
เอาคือว่าแต่งแล้วเนี่ย
แสบงเขาก็แต่ง เออเดี๋ยว
ก็แต่งแล้วเนี่ย
เสียเราแต่ง
ไปอ้ายสิแต่งให้ไหม
บิ๊กใช่
ก่อนล่ำเสียเราแต่งก่อนเพลงให้
สิแต่งแหล่เจ้าเจ้าเป็นตะแหล่ม่วน
บิ๊กลิใช่ แล้วมีก่อนแล้วเราอยู่
แต่ แต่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 
คอยนั่นแหละถนัดอยู่
โอเต
แหล่แหล่แหล่เอาเอาเนื้อหาแบบว่าเงียบ
เอาเนื้อหาแบบเนี้ยครับ
ให้เรา แม่นประมาณว่า
เมียถอกับชีวิตขนาดสงสารบางสิ
ผมมีเมียเท่าแสนเศร้าดวงใจ
โว้ย
เอาเลือดได้ละเนาะ
มันสิมาเท่าสิสิมาแสนเก่าจังไหน
เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวปิดไล่เดี๋ยวสิห้องสิเตรียมการแสดงแล้วเนาะนะครับวันนี้มาทักทายเพื่อน
โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใน
ครับผมก็เจอกัน
เอาแว่นอันแว่นอันนี้ข่อยใส่แม่กลุ่มๆแม่แฟนครับข่อยไปเฮ็ดใส่หน้าเจ้าแม่
ใส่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 แม่
เออ
ใส่อยุ่ใส่อยุ่ใส่
มันกันนะคนละทีมแล้วเนาะสู
ใส่อยู่ใส่แว่นน่ะนี่ อันเจ้าใส่ตะกี้อะเจ้าหัวนั่นน่ะแล้วเขาแคบมาลงที่เลยเอา
จะไปหามาใส่
คอยซื้อว่าซื้อคู่ใส่คู่กันมันสั่นกูว่าใส่มันไปแต่อย่าง
ใส่เบิ้ง
เออซื้อ
สองมาตรฐานอ่ะสองมาตรฐานอ่ะฟังอ่ะสองมาตรฐาน
มัน ใส่ก็บ่เป็นจังซี่
สิเปลี่ยนแอดมินอยู่
เอาใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู
เป็นยังไง
เป็นคือยังกิ๊บโปมนี่แม่
ไม่บักแตงโมยังมา
ใส่เข้าไปเราคือจิบโปมเหาเถอะ
อ่ะพี่กินเลย
โอ้
สีใส่ขึ้นรับสีใส่ขึ้นรับหมดแรง
มาทักทาย มาทักทายหมูครับ มาทักทายน้องเดี๋ยววันที่เจ็ดต้องเจอกันนะครับ
ค่ะ เป็นเป็นบัตรเซเดอร์ของอ่าแสงทองฟินแลนด์ใจเกิน
ครับ ใจเกินร้อยนะครับเรา
เฮ็ดโปสเตอร์
ร้อย
เราจะมาลำเรื่อง
มาโหลด ว่าจะมีโปสเตอร์มาเขากับบึ้ม
โอเคครับครับ.
ครับผมเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก็เจ้ากำลังสิมวนก็เจ้าบ่ง่วง
กำลังหัว
ผู้ชายแม่งใหม่หลายครับอยู่ผู้ชายคนไทย
ที่รับเนี่ย
เศร้าง่วงแล้วเดี๋ยวนี้ที่อยากคนนั่งง่วงแล้วเจ้ายางมากเขาเลยเศร้าง่วง
เบิ่งใหม่เต็มหัวแล้วนะ ข้างหลังอะเต็มหมดเลย
ศิริชัยเอาใจฟัง
เก็บ
ขอแรงใจจากแฟนฟัง
แต่ว่านั่งหน้าอำเภอเราใสอีหลีเราอัน
จันยังไม่แอบ
ตอนแรกผมถามมาข่อยเอาแผนไปบ่
แต่ว่าข้างงานเดี๋ยวมีเหตุการณ์ไปบน
เอาคุณทับ
ได้
อีหลีตัวบอกไงเลย
โอ้
มาจริงนั่นน่ะ
เอามันมาน้ำแมง มันมาน้ำแมง
โอ้ยแม่ยุตีนหัก
พักกันยามกับแกมันแหแบบนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ โอ้ยอยาอุ้ยมันจะเข้าถุงอย่างน่ะ
แม่มันแต่ว่าตอนตอนนั้นแม่คิดมันก็หนีอยู่นะแม่ลองคิดใหม่
โอ้ย
ตอนนั้นแม่ร้องมันก็หายไปอยู่นะ แม่ลองไหมโอ้ยมันวันนี้ดอก
เอาคือพักกันยาน เอาไป เอาหมูกลับบ้านน้ำนั่นน่ะ
โอ้พ่อนมัสการครับผม
อืม
นี่ขางเมียอยู่สัน
แต่ละคน
มื่อนี้มื่อนี้มาเป็นลูกน้องเพิ่นครับ
ตีกันด้วยแม่ก็แม่ เอา มันคือในหนังเด้
มื่อนี้มาเป็นลูกน้องเขาเนี่ย เขาเป็นหัวหน้าเลยพ่อมือ
ตอนนี้แม่กำลังกำลังจะขึ้นตาใช่ไหม
คืออะไรไหม
หนังยังบอพี่เอ๋ยังมาหลายคนแล้ว เขาสิน้อยใจได้
เอาไปย่านบ่หนู
แม่เดี๋ยวหนูไป
ถอดแล้วเนี่ยแม่
ล้างมือก่อน
ไปไปแต่งตัวกัน
จ้าจ้าจ้า
ไปแม่เขามานั่งเครื่องอ่ะมันไปไปนี่
อืม
อีหยังแม่ขาปานนี้ได้อยู่
หาปันโอ้ยลบด้วยค่ะ
ลงเลยบาสนบลบเด้อ
อุ้ย
บลบเด้อบลบเด้อ
คุณนายปานนี้ทาชิสุด
เว้าพื้นไผกับแก
ตอนนี้ยันคุณอาปานนี้ก็กับแกอีก
เว้าพื้นเว้าพื้นไป
ตอนนี้ยันคุณอาปานนี้ก็กับแก
ค่ะเมื่อกี้พูดอะไรจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้แล้วค่ะ
จำได้ไหม
สืมเสกข้องเลยค่ะเมื่อกี้
ก็พ่อเขาเป็นคนดี
เพราะว่า FC นางเยอะกว่าเรา
พ่อเขาเป็นคนดี
จริง
ก็จริง
สามสี่ห้า
ขณะที่ลูกไปไปซื้อน้ำฝนอยู่ น้ำฝนไหลบ่ คือครับเป็นสีน้ำฝนไร
เดี๋ยวอันนี้ก็นะ เดี๋ยววันที่เฮ้ยรอบนี้เรามีประกวดนางนพมาศนะคะ ตั้งแต่แรกเลย
เอาน้ำตาล
รางวัลสองหมื่นบาท
ค่ะ
ไม่น้ำตาลก็ต้องชนะ
มีตอบคำถามไหมคะ
อยู่พม่าในตาแขกมีค่ะ
ผิวพม่าในตาแข
มีจำกัดอายุด้วยนะคะ
มีจำโอ้ยนี่เป็นสกัดดาวลูก
แล้วก็
ไม่เกิน25ปีค่ะ
แบบว่าเตรียมแบบว่าเตรียมกระทงไปให้เราไปลอยกระทงกับสาวๆด้วย
แม่แอน ประกวด
แล้วจะมีสระน้ำหน้าเวทีให้เป็นสระอนุดาต
สกัดดาวลูกแล้ว อายุให้ถึงหกสิบอยู่
ไม่ใช่เป็นเราพี่ต้องอ่านแม่ก็ต้องลอยกระทง
แม่ก็ต้องแต่งตัวขึ้นด้วยว่าครับ
โอ้ยไม่ค่ะใช้สิขายตัว
เอกกับสิแต่งเป็นนั่งนพมาศ
โอ้ยนั่งลงมา
คือเป็นเบิ้งคดีเนาะ
เอาดูสิ
เห็ดสะพานลงน้ำ
เอาดูสิแต่งกับเอกเลิศอยู่เด่นแต่งหน้านพมาศเลิศ
ได้ได้ได้ต้องทำหมักครู
แล้วหาป
เออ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 เอาเมนูแต่งหน้านพมาศ
ปนี้น้ำค่ะ
ทำไมนี่ประมาณไหน
เอาอยู่บ่ไอโฟนน่ะนะ
หาปนี้น้ำ
คือนึกเอาอะลาลูกแพ้คือคือเอาลา
เพราะว่าถาปนี้ได้คลิปเยอะแล้วไง ต้องโดนโดนซะนะ
บ่ตัดเด้อบ่หันน่ะ เอาไว้เด้อว่าหยังน่ะ
กินหอดกินหอดลูกกินหอดลูก
หกเจ็ดแปด
แม่นลำไปซื้อมันบ่มวน
ให้มาตุ้มให้มาตาม
ใจให้แฟนร้องลำไปทุกทั่วแดน
พระเอกหมอลำขอนแก่นมันต้องขอนแก่นได้บ่นี่เพราะว่ามัน
หมอลำขอนแก่นมัน
หมอลำขอนแก่นมันเป็นทำนองขอนแก่น
อยู่
พระเอกหมอลำขอนแก่นแฟนให้แรงใจ จดจำน้ำใจมา
ครับอันนี้
เอาแม่
น้ำใจแสนดีจากแฟนใกล้ไกล เสียงปรบมือคือน้ำทิพย์ฉโลมใจ รอยยิ้มพิมพ์ใจผมไม่มีวันลืม
แสนปลาบปลื้ม
ม
จนน้ำตาซึมย้ำคือพ่อบางเทือ
แฟนบ้านเหนือยังก่อน
ยังจนเจือแฟนบ้านเหนือบ้านใต้เชียอายบ่ปล่อยวาง
ลำรับจาง
แม่นสีเมื่อยปานใดหลายเวทีเคยไปอายผ่านมาหลายวงเลยใหญ่วงดูนะ
อันนี้แต่งเองบ่นี่อันนี้แต่งเองบ่นี่
แมนแต่งเองตอนนั้นกำลังมี
ตะกี้ก็ร้องได้ปักคักบ่แล้วกูมือก็ลืมแล้วมันโดนแล้วเพราะเราเพิ่งอายุแล้วเนาะร้องก็เป็นบ้าวคุณแหม่
บอกคำกระเถาสองคำกระเถา
สมัยเพิ่นยืนอยู่หลังรถบัสระเบียบเพิ่นก็เป็นบ้าวเพิ่นก็ลง
เออ
บ่ล่ะอืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ไสบู
บิ๊กใช่พนาครับ
ไปกี่บิ๊กใช่
เป็นไงบ้าง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ผู้ใดแต่งให้ก่อน
แต่งเองวงแสดงมาแต่งเออเดี๋ยวไป
เสียรอแตงกวาดล่ำเสียรอแตงกวาด
แต่งแหล่เจ้าเจ้าเป็นตะแหลม
แล้วมีก่อนแล้ว
แต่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 
คอยนั่นแหละถนัดอยู่
โอเค
แหล่แหล่แหล่เอาเอาเนื้อมา
เอาแบบเนี้ย
เนียนประมาณว่า
เมียเขากับชีวิตขนาดสงสารมา
ผมมีเมียเท่าแสนเศร้าดวงใจ
โอ้ย
เอาเลือดได้ละเนาะ
มันสิมาเท่าสิสิมาแสนเข่าได้ไหน
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวปิดไล่เดี๋ยวเสียห้องสิเตรียมการแสดงแล้วเนาะ
นี่นะคะเดี๋ยวเจอกันใน
วันนี้มาทักทายเพื่อนครับผม
เอาแหวนอันแหวนอันนี้ข่อยใส่แม่กลุ่มแม่แฟนครับเขาไป
ใส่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 แม่
เออ
ใส่ใส่ใส่
มันกันนะคนละทีมแล้วเนาะสู
ใส่อยู่ใส่แว่นน่ะนี่ อันเจ้าใส่ตะกี้อะเจ้าหัวนั่นน่ะแล้วเขาแคบมาลงนี่เลยเอา
จะไปหามาใส่
คอยซื้อว่าซื้อคู่ใส่คู่กันมันสั่นกูว่าใส่มันก็จะอย่าง
ใส่เมือง
สองมาตรฐานอะสองมาตรฐานอะฟังอะสองมาตรฐาน
สิเปลี่ยนแอดมินอยู่
เอาใส่เบิ้งดูใส่เบิ้งดู
เป็นยังไง
คือจะกิบโปมนี่แม่
ไม่บักแตงโมยังมา
ใส่เข้าไปเราคือกิบปมเหาเถอะ
สิใส่
มาทักทาย
ใส่คือน้ำหมดแรง
มาทักทายหมูครับ มาทักทายน้องเดี๋ยววันที่เจ็ดต้องเจอกันนะครับ
ค่ะ เป็นเป็นบัตรเซเดอร์ของอ่าแสงทองฟินแลนด์
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
โปสเตอร์มาหลุด
มาลำเรื่อง
พอแล้วมีโปสเตอร์มาเขากับ
ครับผมเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็เจอกำลังจิมวนก็เจ
กำลังหัว
ผู้ชายแม่งใหม่หลายครับอยู่ผู้ชายคนไทย
เศร้าง่วงเลยที่อยากไปนั่งง่วงที่เจ้ายางมากเขาเลยเศร้าง่วง
ข้างหลังอะเต็มหมดเลย
ใจใจฟัง
อะไรชนเลยแม่ตะกี้
เก็บ
ขอแรงใจจากแฟน
แต่ว่านั่งนั่งที่เราใส่อยู่ระหว่างตอนแรกผมถามมาขอของไปมา
แล้วข้างหน้าเดี๋ยวมีเหตุการณ์เป็นบน.